สวัสดีค่ะ เรามาพบกันผ่านทางคลิปวิดีโอ วันนี้ครูรัตยาเพชรมี สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งมีทั้งสิ่งมีชีวิต เช่น คน สัตว์ พืช และสิ่งไม่มีชีวิต เช่น ก้อนหิน ดิน น้ำ อากาศ แสงแดด ซึ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในแหล่งที่อยู่หนึ่ง จะต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง และยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆ เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตในด้านต่างๆ ค่ะ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ค่ะ ดังภาพ เป็นภาพของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน ซึ่งล้วนและซึ่งล้วนแล้วมีความสัมพันธ์ต่อกันภาพของความสัมพันธ์สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ในแต่ในแต่ละแหล่งที่อยู่ จะมีสิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน และมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งยังมีรูปแบบความสัมพันธ์เหมือนกัน หรือแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิต และสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต สามารถสรุปความสัมพันธ์ได้สี่ด้านดังนี้ค่ะ ด้านที่หนึ่งนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ด้านที่สอง สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหาร ด้านที่สาม สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน ด้านที่สี่ สิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัยค่ะ ความสัมพันธ์ด้าน แหล่งที่อยู่อาศัย บริเวณป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืช เช่น ประดู่ ตะเคียน ไผ่ เต็ง สัก สน และสัตว์ป่าชนิดต่างๆ เช่น ช้างป่า เสือโคร่ง กวางป่า เป็นต้นค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย บนต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่น ชะนี กระรอก นก มด ผึ้ง และเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชบางชนิด เช่น กล้วยไม้ป่า กาฝาก เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร กลุ่มสิ่งมีชีวิตจะมีความสัมพันธ์ ด้านกินกันเป็นอาหาร ซึ่งแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตจะมีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ เช่น ปลา เป็นแหล่งอาหารของนกกระยาง หญ้า เป็นแหล่งอาหารของวัวและควาย กวาง เป็นแหล่งอาหารของเสือและสิงโต ข้าวโพด เป็นแหล่งอาหารของตั๊กแตนและนก หนอน เป็นแหล่งอาหาร ของ หนอนและไส้เดือนเป็นแหล่งอาหารของนก จากความสัมพันธ์จะเห็นได้ว่ามีทั้งสิ่งมีชีวิต ที่กินพืชเป็นอาหารและมีสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหารค่ะ ภาพตัวอย่างความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย สัตว์บางชนิด อาศัยแหล่งที่อยู่เป็นแหล่งหลบภัยจากศัตรู เช่น ปลาการ์ตูน ซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเล ปลาตีน และสัตว์น้ำอื่นๆ ซ่อนตัวอยู่ในป่าชายเลน สัตว์ป่าต่างๆ ใช้ป่ารกทึบ เพื่อการซ่อนตัวจากศัตรู ภาพตัวอย่างค่ะ ปลาการ์ตูนที่อาศัยดอกไม้ทะเลในการหลบภัย ปลาตีนอาศัยป่าชายเลนเพื่อหลบภัย ต่อมาค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อน สิ่งมีชีวิตต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ ซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตจะอาศัยสิ่งแวดล้อมในการสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน จนเจริญเป็นตัวเต็มวัย เช่น นกตำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อนค่ะ ภาพตัวอย่างค่ะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ